สวัสดีครับพี่น้องมึง ครับหลังนี่จักเป็นอย่างมันคาบออกได้มันขี่มันมานั่งกินครับ หนูใหญ่เลยครับขี่สันๆจังเลย ไม่ว่าจะเอากลับหนูไม่ใส่ นี่ถอดออก หลายมือแล้วเด้ครับพี่น้องไม้นี่ บ่ท่านได้โตอยู่นี่ คือล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ครับแท้ หนูอยู่นี่ไหม ตั้งถมกับดัก กับดักกระถม มีเก็บ มันบ่ดีด หลังนี้ดีดแท้แน่นอน ดีดเลี้ยวพร้อม โอ้ ถมกับดัก ห้อยเขามากินเลยพี่น้อง มึงครับถมกับดักผม กุดขวยใหม่ๆเลยนี่ ง่ายหมองไส้ เดี๋ยวจนมันได้ครับบ่ได้บ่ยอมดอก ดูสร้างที่เฮาได้ซุมื้อนี้ เขาสิถอดออกครับสิไปถอดออก คิดว่าหนูหมดแล้วล่ะ หนูสองตัวส่ำนั้นล่ะ ไปหาใส่ ไม้ใหม่ดีกว่า นะครับผม ใส่จนกว่ามันสิได้ หาหลังอยู่นี่ ไปพี่น้อง ไปไม้ไหม ไม้นี่ได้สู้มือเลยได้พี่น้อง เพราะว่าก็สิเอาออกครับผม เก็บออก หนูน้อย มันแห้งแล้งโพด เก็บออกไปใส่ไม้ไหมครับ สุดท้ายครับผม เมืองขวย มันขุดขวยไม่เต็มเลยพี่น้อง ฝ่าก็เป็นขึมๆเนาะมันนี่ เดี๋ยว ไม่ได้ใส่ ไม้นี่ใส่หาหลังเออห่อน <coughs> ฝ่าที่ขึ้น คนที่ตกก็ว่า ไม้แรกหาไม้นี่หาไปสิบครับ น้ำแห้งไปแล้วพี่น้อง มันมีน้ำแล้ว ปีนี้ถือว่าแรงคักอยู่ ให้เพิ่นมาจกเอาปลาไหลตัวนี้ ให้เพิ่นมาแท่งปลาไหล ให้แท่งถือ ให้แท่งปลาไหล ก็ได้อีกสองตัวมันตัวนี้ ไว้เป็นแท่งบวกเดียว นี่ละไม้ดงปลาไหลเฮา ที่เฮามาใส่ปลาไหลหลายๆ เดี๋ยวยางเลาะอีกจักหน่อยกัน หาลังเถื่อ มีไม้อีกแต่ว่ามีก็ สิบหลังนี่แหละพี่น้องครับ หาไม้ใส่ยางยากเลย บอกเลยครับผมแรงคักแล้ว ฝนตกกะบ่พอเป็นหยัง พอดินหลายๆนี่ทางผม ตกบ่พอได้จับอึ่งจักเทีย หนูมีว่าไตนี่ ไปครับเจอกันมื้อเช้า มีห้อยหนูเรียน แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างนิรันดร <laughs> พอบักหำนี่เมียนอน เขายองเมียอยู่หน้าฮ้าน กรู สวัสดีสวัสดีครับ ฝนตกครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี่โอ้ยบักแข้งเลย ผมคิดว่าคือสิบ่ ได้ดอกมื้อนี้ ถอดออกดีกว่าครับ ไม้นี่โอ้เปียกหมด หนูบ่ออกเลย นะเสียงกลับเฮา ถอดออกก่อนครับไม้นี่ฝนตกครับ เปียก มื้อแลงก็คือสิ ใส่บ่ได้ดอก ถ้ามีฝนมาอีกเป็นมืดๆ หาใส่ไม้อื่นดีกว่า มีหนูอยู่ดอก เลี้ยงหนูอ่ะมีแท้ เราบ่ได้มัน บ่ได้จักตัวเลยครับไม้นี่ แต่อยู่ตั้งหลายมื้อ ยอมแล้ว ถ้าฝนบ่ตกสิเข้าอยู่เด้ มันบ่ออกเลยล่ะครับเนี่ย มันมีห้อยกินเลย จะแมงอหย่างพวกนี้เขา เสียเขาถิ่มไว้ซื่อ โอ้ ดีดก็ดีดแห้งครับ บ่ได้จักโตอีหลีครับไม้นี่พี่น้อง หลายมื้อ บ่ได้เลย น้ำบ่มีเลย ฝนตกแห้งอยู่เด้ ฟ้าก็เป็นครึมๆอยู่นี่เป็นตกอีกอยู่ ตกประมาณหกโมงแลงครับ ตกอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะ แต่ก็แห้ง ไปครับผม หมายต่อไป หมายที่สองครับ ว่ามันถือกหนูเหรอพี่น้องครับนั่น เมียนบ่ คือใบไม้โอ้ยใบไม้ ดีใจเมื่อพี่น้อง เห็นใบไม้ว่าเป็นหนู <laughs> นี่เห็นใบไม้อันนี้ นี่ครับ บ่ถือก ดีใจเมิด ดีใจเมิดบ่เหลือเลยเมิดแล้ว ฝนตก ก็เลยเป็นจั่งซี้แหละ หนูบ่ออกครับ มื้อแลงสิคืออยู่ ฮึโดนคือเก่าครับผมผู้ชายคนนี้ไม่มีคำว่าพลาด นี่เห็นบ่พี่น้อง อุ้ยหมด หนูขาต่ำตัวนี้ ถอดออกไปใส่หม่องไม้ก่อน หาไม้ไม่ใส่ เงา เงา <laughs> จะรอดจากเมื่อดำคูรูคีรีคู่นี้ไปได้ยังไงเนาะ บ่เคยผ่านจักเที่ยไหม ผู้ชายคนนี้ไหม มาผ่าดได้ยังไง น้อยเขาก็นับหนึ่งตัว เป็นไงครับผม ขนาดฝนตกก็ยังได้อยู่ วางสิบ่ได้ตามได้พี่น้องนี่ เฮ้ยห้อยเข่าอยู่ครับ นี่ห้อยเข่ากินอยู่ หนูขาต่ำ ครับของบ่ดีด หนึ่งมือแรงมาเฮ็ดไหม ตัวเดียวพอ สภาพแบบนี้ ได้ยาก สภาพอากาศแบบนี้ พุ่นน่ะห้อยมาขวดไม้พี่น้อง เห็นบ่ เอามาใส่ไว้นี่อีกมือแรงนี่ มันเห็นห้อยมันดิ ฝนตกอ่ะ อีกหลังหนึ่งอยู่ใส่ละ เฮ้ยดีดโดนอีก โดนอีกสิจ๊ะเธอจ้ะเธอจ๋า โดนอีกสิจ๊ะ เนี่ย ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ สองแต้มครับหนูขาตั้มของแสบเลยล่ะนี่ มันต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ ออกกัน หนูขาตั้มนะพี่น้องครับ เขี่ยห้อยมันอีกอ่ะ มันเห็นห้อยมันครับ ฝนตกแล้ว เออตัวงามพร้อมของแซ่บเลยพี่น้องนี่ นี่เอามาใส่ไว้ตรงนี้ครับ มันแตกต่างจากหนู จากหนูพุกหนูแพงนี่ จากหน่อยก็คือขามันน้อยครับนี่ ตัวใหญ่สุดมันก็สิประมาณนี้แหละครับ ขนสั่นๆครับ ขนสั่นขาสั่นขวยหน่อยๆหูหน่อยๆนี่ หนูท้องแดหนูขาต่ำเอื้อนบ่คือกันครับแต่ละพื้นที่ แต่ว่ากระดูกกินได้เลยครับ ผัดเผ็ดสับมุนๆกินได้หมดเลย หนูนี่บ่ได้ถิ่ม กินแต่เครื่องใน บาทสีหมาน บาทสีหมานครับผม เมื่อหมานช่วงสุดท้าย <laughs> โอ้หมด เดี๋ยวผมย่างเมืองห้อยก่อน มันเห็นห้อยดิ แต่ฝนตกเดียว สองแต้มเสืออ่ะ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง โอ้ยมันสิบ่ได้ตัวเลยนะครับมื้อนี้ ฝนมันตกเนาะ ได้สองแต้ม คักเสือเด้อครับนี่ ผัดเผ็ดแซ่บๆเลย ของหมักของหมักเลยล่ะนี่ มีห้อยแลนบ่ หกโมงกำลังสิเจ็ดโมงแล้วพี่น้องครับสรุปผลงานเลย สองแต้ม มาหมานหมายเก้าเสยครับผมนี่ หมายมหาชนหมายนี่แหละพี่น้องครับมา มาย่ำไหนไม่เคยผิดหวังเลย สิเลียหนูพุกอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวบ่หลายตัวหรอกเพราะว่าเขาได้ไป ได้ไปหลายอีหลีครับหมายนี่ ใส่กันแบบ ย่างคักเลย ตรงนี้อ่ะ ยี่สิบคลิปอ่ะปีนี้ ใส่อยู่นี่ยี่สิบมือ บริเวณแถวๆนี้ นี่แหละครับผมผลงานเขาสองแต้ม ของเสียบครับผมหนูขาตำ สองตัวยังมีอีกอยู่เลยครับเดี๋ยวจะมาใส่อีกอยู่หมูแดง ไปหมายอื่นน้ำ หมายสั่งเขาเศร้าใส่แล้วล่ะ ฝนตกนี่น้ำท่วมหมดแท้ มันแม่งอีหยัง ขาบ่ตาย คิดว่าถ้ามีฝนตกอีกสางก็สิท่วมครับ ก็ <laughs> เลยบ่ ถอดออก ไปหาไม้อีก ใส่ไม้อีกครับ จังไดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ให้กำลังแรงใจด้วยครับผม ดักหนูนาหน้าแล้งครับผมพี่น้อง ได้เมื่อละโต มื้อนี้ได้สอง ถือว่าเป็นของหายากจังคักล่ะพี่น้องครับช่วงนี้ มันบ่ค่อยมีล่ะทางอีสานบ้านเฮา มันแห้งมันแล้งคักโพด หนูก็จักไปยังได คนก็หาหลายคือเก่าล่ะพี่น้องครับบ้านผม หาอยู่หมดปีคือกันซ้ำกันน่ะ ไป พอกินแล้วครับสองแต้มมื้อนี้ ได้ของดี ผัดเผ็ดมื้อแลงพอดีครับเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเบิ่งฝนก็ยังสิตกเนี่ย บรรยากาศ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมแจ๋ว ผมนุ่มสลวยสวยเก๋